สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ พบกับคุณครูวาสนานะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องการใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว เส้นเวลาค่ะ เส้นเวลาคือการแสดงเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมาแล้ว ตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเส้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของฉันนะคะ ลูกศรสีแดงที่หนึ่งนะคะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครอบครัวของยายประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ เหตุการณ์ต่อไปค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย น้ำท่วมสวนผลไม้ทำให้ต้นไม้ตาย เหตุการณ์ที่สามค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครอบครัวของยายประกอบอาชีพขายผลไม้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ครอบครัวของยายปลูกบ้านใหม่ เหตุการณ์ต่อไปค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ยายแต่งงานกับตา เส้นเวลาลำดับต่อไปนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ยายให้กำเนิดแม่ของฉัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แม่และพ่อของฉันแต่งงานกัน เหตุการณ์สำคัญต่อไปค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม่ให้กำเนิดพี่ชาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม่ให้กำเนิดฉัน และเหตุการณ์สำคัญลำดับสุดท้ายนะคะ คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แม่ให้กำเนิดน้องสาว ดังนั้นการใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว นะคะ ก็จะช่วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจนว่าเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังนะคะ ทำให้นักเรียนสามารถที่จะจดจำเรื่องราวได้ง่ายขึ้น และสามารถบอกเล่าหรือถ่ายทอดให้ผู้อื่น ฟัง หรือรู้ได้ถูกต้องค่ะ ในส่วนของใบงานที่จะให้เด็กๆทำนะคะ เป็นใบงานที่สี่กับใบงานที่ห้านะคะ ให้อ่านเรื่องราวในครอบครัวสองครอบครัวนี้นะคะ แล้วก็ไปตอบคำถามด้านล่าง ไม่ยากเกินไปนะคะเด็กๆ ตั้งใจทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จบแล้วนะคะเด็กๆ ก่อนจากการฝากเด็กๆดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ